Five, four, three, two, one, zero.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับป้านีนะครับ
ค่ะ
ป้านีก็จะพาเราทำแจ่วบองนะครับ ซึ่งวัตถุดิบที่จะใช้ก็จะมี
พริกแห้ง ใบมะกรูด อืม แล้วตะไคร้ ข่า หัวหอมแดง มะขามเปียก มะเขือเทศ น้ำกระเทียมดอง แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผง
ผงนัว
ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ปลาร้าสับ อืม แล้ววิธีการทำ เห็นปะ
อะไรซอยตะไคร้
ซอยตะไคร้ แล้วก็หัวหอม หอมแดงนะ แล้วก็กระเทียม
อันนี้ต้องใช้เยอะไหมคะ เครื่องเคียงนี่ต้องใช้เยอะไหมคะ
ใช้ ห้าสิบบาทกระเทียมสองกีบ หัวหอมสาม แล้วก็ตะไคร้สองวัตถุดิบ แล้วก็มะเขือเทศสอง เอาเอาแค่พอกินนะคะ เนี่ยหั่นได้ค่ะ หั่นให้ละเอียดค่ะ แล้วก็นำไป แล้วก็นำไปคั่วค่ะ อันนี้ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ให้มันสุกค่ะ
แมวอยู่เนี่ย
ใส่มะเขือเทศลงไป
แต่
คั่วให้มันพอสุกค่ะ
คั่วให้สุกแล้วลำดับต่อไปทำอะไรต่อคะ
เราก็ไปโขลกค่ะ
อ๋อ
โขลกให้พอหยาบนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากเกิน
อืม
อืม
ม่อนวันนี้มันก็ตำม่อน
อันนี้ก็ใส่ปลาร้า
ฮะ
ใส่ปลาร้าสองช้อน สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่จุผงปรุงรสนิดนึงปลายช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บ
คุณกล่องคุณกล่อง
นิดนึง แล้วน้ำ มะขามเปียกช้อนหนึ่ง แล้วน้ำกระเทียมดอง นี่จังเลยละมัน สองช้อนโต๊ะ แล้วก็โขลก
เข้ากัน
นี่ก็เป็นแจ่วบองได้แล้วค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแจ่วบองสูตรป้านีนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณป้านีมากๆครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ใช้สถานที่ในการถ่ายทำด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ